สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Garage Original อาจจะเสียงอาจจะเหมือนหวัดลงคอนะครับ จริงๆไม่เหมือนนะหวัดลงคอเลย แต่วันนี้อยากจะมาถ่ายนี่ให้ดู อ่า เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะตะไบ เออ เป็นตะไบของ Ichinen นะครับ เป็นของประเทศญี่ปุ่นนะ แล้วก็เขาจะเป็นมี coating อยู่ที่ตัวก้านนะ ตัวก้าน อ่า น่าจะเคลือบแบบเพชรมานะครับ ตัวเนี้ยเขาจะมีรูปอยู่ เนี่ยจะเป็นครึ่งวงกลม ตัวนี้จะเป็นสามเหลี่ยม นี้จะเป็นแบนนะ แล้ว แล้วแต่ละอันก็จะมีสีที่ด้ามแตกต่างกันนะ นี่เห็นไหม มันใช้กับงานเล็กๆแหละครับ แต่ว่าเราซื้อมาใช้กับงานรถได้นะ ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยครับ ร้อยมิลลิเมตรนะ อืม เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะครับ เอาล่ะ ก็อันนี้แกะออกมาแล้วนะ ตัวด้ามเนี่ยจะเป็นยางนะครับ เป็นยาง ตัววัสดุนะ จะเป็นแบบทองเหลืองนะ น่าจะเป็นทองเหลือง แล้วก็หุ้มนะ ปลายแบบห่อมาแบบนี้ เป็นงานของญี่ปุ่น ห่อมาจะเป็นลักษณะห่อมานะ เป็นตะไบแบบห่อมา เห็นไหม เออมันจะเคลือบ เคลือบเพชรนะ เออ เป็นตะไบเพชร เห็นปะงานก็ค่อนข้างดีนะครับ มันเป็นของญี่ปุ่นนะเนาะ ก็โอเคแหละ อันนึงราคาก็ไม่ใช่ถูก เพราะว่าอันเล็กๆนี่ราคานี่อันเกือบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นครึ่งวงกลมนะ สีเหลือง เห็นไหม ด้านนี้จะแบน เห็นไหม ด้านนี้จะเป็นครึ่งวงกลม เอาไว้ เอาไว้ตะไบให้มันกลม แบบตะไบด้านบน ตะไบด้านล่าง ตะไบด้านข้างเนี่ย มันก็จะกลมนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้แบบกลมเลยอย่างเงี้ย อาจจะซื้อเป็น อ่า ตะไบกลมไปเลยก็ได้นะ อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยม อันนี้ผมเอามาลบ ลบมุมไอแกนใส่ผู้เล่หน้าชามหน้านะครับ อ่า เนี่ยชามหน้าของพวกรถเกียร์ออโต้อะบางทีขันไม่ดีเกียร์ล้มอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ก็มีไว้ก็ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะ ซื้อเป็นตัวสามเหลี่ยมนะ เวลาเราจะเหลาเหลาเกลียวที่ใส่ตรงๆ ก็เหลาเหลาเป็นร่องได้นะ สามเหลี่ยมพอดีเลย เล็กๆเนี่ยกำลังสวยนะ สมมุติถ้าเราจะใช้ใช่ไหมเราวางปุ๊บแล้วเราก็ดึง วางปุ๊บแล้วเราก็ดึง วางปุ๊บแล้วเราก็ดึง มันก็จะได้มุมที่สวยงามนะ อืม งานก็ประมาณนี้นะครับ อันเท่าไม้แคะหูเลยนะ ส่วนใหญ่เขาเอาไปทำเครื่องประดับนะ ตะไบเครื่องประดับอะไรเงี้ย แต่ว่างานเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็เหมาะนะครับเนี่ย อืม แบบตะไบอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย เออ กำลังถนัดมือเลย มันไม่ใหญ่เกินไม่อะไรเกิน แล้วก็เนี่ยพกพาง่ายนะครับ เก็บง่ายนะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ จริงๆผมยังไม่มีงานที่จะต้องใช้หรอก แต่ก็แกะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ ใครที่เข้ามารับชม ก็แกะให้ดู เอามาถ่ายให้ดูนะ จริงเครื่องมือผมมีเยอะมากนะ แต่ไม่มีเวลาถ่ายเลยจริงๆ เดี๋ยวจะหาเวลาถ่ายให้แบบเยอะๆนะครับ ตอนนี้มันไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายอะไร ทำงานยุ่งมากเลยนะครับ แล้วก็การที่จะหยิบเครื่องมือขึ้นมาถ่ายเยอะๆมันก็ไม่ไหวนะครับ อันนี้คือพวกที่ถ่ายแล้วไม่ได้หยิบลงไปนะ จริงๆช่วงนี้รถก็ยังไม่ได้ทำเลยครับ ไม่มีเวลาทำ ไม่มีเวลาขี่ด้วยซ้ำนะครับ ก็คือนี่แหละ ก็ถ่ายให้ให้ได้รับชมนะ จะได้หายคิดถึงนะ คลิปจริงๆที่เห็นกันอยู่เนี่ย ก็ถ่ายไว้นานแล้วตอนว่างๆนะครับ เพิ่งจะเอามาลงนะ แต่ถ้าคลิปขาดหายไปบ้างก็อย่าเพิ่งหนีหายกันไปนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาเวลามาถ่ายให้นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ